ในสัปดาห์นี้นะคะแพมจะพาทุกคนไปอัปเดตระยะทุเรียนสายพันหนักที่ภาคเหนือกันค่ะในสัปดาห์นี้นะคะทุเรียนอยู่ในช่วงการทําใบชุดที่2ค่ะแล้วก็เป็นช่วงของระยะใบอ่อนค่ะตอนนี้นะคะใบเริ่มคลี่ออกมาเป็นสีเขียวแล้วนะคะแต่ยังไม่กลางเต็มที่ค่ะและถ้าเกิดว่าพื้นที่ไหนนะคะที่ฝนทิ้งช่วงแล้วก็สามารถให้น้ําแบบประทังหรือรักษาความชื้นได้เลยค่ะศัตรูทุเรียนนะคะที่อาจจะพบได้ในช่วงนี้นะคะก็จะมีเพียย้ยไฟเพี้ยไก่แจ้และเพี้ยจักระจันฝอยค่ะ ส่วนโรคนะคะที่อาจจะพบได้ก็จะมีโรครากหน้าโคเน่าโรคใบจุดสาหร่ายและโรคราสีชมพูค่ะการทำใบชุดที่2ระยะใบอ่อนในระยะนี้เราจะเห็นใบเริ่มเคลี้ยออกมาเป็นสีเขียวอ่อนค่ะแต่ใบยังกลางไม่เต็มที่ช่วงระยะนี้นะคะใบยังไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองพูดง่ายๆก็คือใบอ่อนเป็นช่วงใบที่ใช้อาหารมากกว่าการสร้างอาหารค่ะ และช่วงนี้นะคะยังคงต้องระวงังศัตรูทุเรียนเช่นเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจัน่นฝอยและเพลี้ยไก่แจ้ค่ะส่วนโรคที่ควรต้องระวังในช่วงนี้นะคะก็คือโรครากเน่าคนเน่าโรคใบจุดสาหร่ายและโรคราสีชมพูค่ะ และมาอัปเดตกันต่อเลยค่ะสําหรับทุเรียนสายพันธุ์เบาที่ภาคเหนือกันนะคะในสัปดาห์นี้เขาอยู่ในช่วงของการทําใบชุดที่2ซึ่งเป็นระยะใบเพสลาดแล้วค่ะตอนนี้นะคะใบเพสลาดเป็นใบที่กลางเต็มที่แล้วปากใบเปิดพร้อมรับธาตุอาหารต่างๆค่ะจึงเหมาะอย่างยิ่งนะคะสําหรับการให้ปุ๋ยตัวกลางสูงร่วมกับธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมจําพวกแมกนีเซียมจะทําให้ใบเข้าสีได้เร็วขึ้นค่ะ ศัตรูทุเรียนนะคะที่อาจจะพบได้ในช่วงนี้นะคะก็จะมีเพรียหอยเพรียไฟและเพรียไก่แจ้ค่ะส่วนโรคนะคะก็จะเป็นโรครากเน่าคนเน่าใบาจุดสาหร่ายและโรคราสีชมพูค่ะการทำใบชุดที่2ระยะใบเพสลดัดใบระยะนี้จะกางเต็มที่มีการจเจริญเติบโตทั้งความยาวความกว้างเป็นใบเต็มใบแล้วค่ะ แต่สียังเป็นสีเขียวอ่อนเพราะเป็นช่วงที่ใบเริ่มมีการสะสมอาหารซึ่งใบเพสลาดจะอยู่ในขั้นตอนการทำสีใบให้เขียวเข้มขึ้นค่ะการให้ปุ๋ยทางใบก็ควรให้ในระยะนี้เพราะใบในระยะนี้เป็นใบที่กลางเต็มที่พร้อมที่จะสะสมอาหารเนื่องจากปากใบเปิดค่ะธาอาหารที่จำเป็นในระยะนี้ก็จะเป็นปุ๋ยทางใบสูตร15 30 15หรือ10 52 17 เนตรา30-40กรัมต่อน้ำยี่ลิตรรวมกับธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมจําพวกแมกนีเซียมซึ่งแมกนีเซียมจะทำหน้าที่ให้ใบเข้าสีได้เร็วขึ้นใบเขียวเข้มหนาและใหญ่ขึ้นค่ะในระยะนี้นะคะอาจจะมีโรคและ,มะแมลงรบกวนได้หลายชนิดเลยค่ะเช่นโรครากเน่าโคนเน่าโรคใบจุดสาหรายโรคราสีชมพู ส่วนศัตรูทุเรียนที่สําคัญในระยะยอดอ่อนของใบชุดนี้ก็คือเพี้ยหอยเพีย้ยไฟและเพี้ยไก่แจ้ค่ะเพีย้ยไฟมาอีกแล้วมาจนได้นะคะหลายๆสวนนะคะก็เริ่มเจอเพีย้ยไฟกันแล้วค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะอยากจะป้องกันรวมถึงกําจัดด้วยนะคะวันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันด้วยค่ะเพีย้ยไฟ สามารถพบการระบาดได้ในช่วงที่มีอากาศร้อนมีแสงแดดจัดหรือในระยะทุเรียนแตกใบอ่อนออกดอกและติดผลอ่อนโดยระบาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์เพี้ยไฟมีขนาดเล็กมากมีลำตัวยาวประมาณเพียง1มิลิเมตรเท่านั้นตัวเต็มวัยจะมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อนตัวเมียจะวางไข่บนใบอ่อนใกล้เส้นกลางใบหรือที่ยอดอ่อน และผลอ่อนไข่ของเพี้ยไฟมีขนาดเล็กมากประมาณ0.2ถึง0.3มิลิเมตรเท่านั้นรียะไข่อยู่ที่2 4วันหลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อนมีสีขาวและจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้นในช่วงทุกระยะของใบอ่อนทุเรียนเพี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณเส้นกลางใบทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาลและใบทุเรียนจะมีอาการหงิกงอ ซึ่งถ้าหากอาการรุนแรงก็อาจทําให้ใบร่วงได้ส่วนนระยะดอกอ่อนและดอกบานนั้นเราจะพบเพี้ยไฟอาศัยอยู่ตามเกสรและกลีบดอกทําให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์และเกิดอาการดอกร่วงในทุเรียนระยะห่างแย้นั้นดอกจะแสดงอาการไหม้และในระยะผลอ่อนเราจะพบเพี้ยไฟอยู่ตามซอกของหนาผลทุเรียนทําให้หนามทุเรียนติดกันเมื่อลูกทุเรียนโตจะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบ หรือน้าติดทำให้จําหน่ายไม่ได้ราคาการป้องกันกำจัดเพี้ยไฟสามารถทำได้โดยมันสำรวจแปลงปลูกทุกๆ3ามวันโดยเฉพาะในระยะแตกใบอ่อนออกดอกและติดผลอ่อนใช้ระบบสปริงเกอร์เหวี่ยงพ่นน้ำประมาณ1-2ชั่วโมงต่อวันหรืออาจใช้เครื่องพ่นพ่นน้ำในฤดูแล้งให้ใบเปียกโชกทั่วทรงพุ่มเพื่อช่วยลดปริมาณของเพี้ยไฟให้อยู่ในระดับตำ่ำ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรงและจําเป็นต้องใช้สารกําจัดเพี้ยไฟควรใช้สารกําจัดเพี้ยไฟสลับกลุ่มพนสลับกันเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาเช่นสไปนีโทรแรมอัตรา100ถึง150 cc สลับกับอีมาเมกดินเบนโซเอตอัตรา100ถึง200 cc สลับกับอาบาเมกตินอัตรา100 cc สลับกับฟิโฟโอนิลอัตรา100ถึง200 cc ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำสองรลิตรค่ะโอ้โหมาอีกแล้วนะคะกับเพลียจกจั่นปอยในการทำใบช่วงนี้นะคะก็อาจจะพบได้ค่ะถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านไหนนะคะที่กำลังเจอกับเพลียจักจั่นปอยนี้อยู่นะคะและยังไม่ได้กำจัดวันนี้ค่ะเราก็มีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยนะคะชมคลิปจบแล้วก็นำไปกำจัดเพลียจักจั่นปอยกันได้เลยค่ะ เพีย้ยจะก,กระจันฝอยจะเกิดการระบาดรุนแรงในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนโดยตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากยอดและใบอ่อนทุเรียนและปล่อยน้ำลายที่เป็นพิษทำให้ขอบใบอ่อนทุเรียนม้วนงอมีลักษณะคล้ายใบถูกน้ำร้อนลวกแต่อาจจะเกิดลักษณะอาการใบไหมก็จะทำให้ใบทุเรียนร่วงเหลือแต่กิ่งก้านทุเรียนซึ่งจะทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียนในระยะบำรุงต้นได้รุนแรงกว่าเพี้ยไก่แจ้ เพียจักจันฝอยมีขนาดเล็กและบอบบางมากเพียง2.5มิลิเมตรสังเกตดูด้านบนและส่วนหัวจะมีสีน้ำตาลอมเขียวบริเวณใกล้กับขอบหน้าผากจะมีจุดดำสอจุดพร้อมรอบด้วยวงสีเขียวปนเหลืองตัวโตเต็มวัยจะวางไข่เป็นสีเหลืองใสโดยมักจะวางไข่เป็นฟองเดียเด่ยวๆที่บริเวณเส้นกลางใบของใบอ่อนด้านใต้ใบไข่มีลักษณะกลมรีขนาดยาว0.6ม mm. เมตร การป้องกันกําจัดเพีย้ยจักจันฝอยนั้นมักใช้สัตรูธรรมชาติในการควบคุมเพีย้ยจักจันฝอยได้แก่ร่วงต่อปีกลายหยกักร่วงต่อลายสมอแมลงปีกใสต่อและแมงมุมมันสํารวจยอดอ่อนและใบอ่อนทุเรียนถ้าพบเพีย้ยจักจันฝอยให้ใช้กับดักสันเหนียวสีเหลืองล่อตัวเต็มวัยมาทําลายทิ้งหรืออาจจะฉีดพ่นน้ําบนใบอ่อนที่คลี่แล้วเพื่อลดปริมาณเพีย้ยจักจันฝอยก็ได้ ในกรณีที่มีการระบาดอย่างรุนแรงและมีความจําเป็นต้องใช้สารกําจัดแมลงควรใช้สารกําจัดแมลงต่างกลุ่มพ่นสลับกันเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาเช่นไดโนทีฟูแรนอัตรา5 0 1 0 0กรัมหรือพิลิฟอสเมทิลอัตรา3 0 0 c ซีซีหรืออิมาเบกตินเบนโซเอตอัตรา1 0 0 2 0 0 c ซีซีหรือฟิโ,โนิลอัตรา1 0 0 2 0 0 c ซีซี ทุกอัตราแนะนำผสมน้ำ200ลิตรในช่วงนี้นะคะมีใครกำลังพบเพี้ยไก่แจ้กันบ้างคะถ้าเกิดว่าพบแล้วมีการกำจัดกันหรือ,อยังถ้ายังนะคะวันนี้เรามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยค่ะรวมถึงวิธีการป้องกันด้วยนะเมื่อตัวเต็มไวของเพี้ยไก่แจ้ทุเรียนเข้าไปวางไข่ที่ใบทุเรียนจะเห็นเป็นตุ่มสีเหลืองหรือสีน้ำตาลเป็นกลุ่มๆซึ่งจะมีไข ประมาณ8-14ฟองตัวอ่อนขนาดเล็กมากประมาณ1มิลิเมตรเท่านั้นและเมื่อโตขึ้นจะมีขนาดประมาณ3มิลิเมตรและจะพบว่ามีปุยสีขาวติดอยู่ตามลำตัวคล้ายหางไก่จึงได้ชื่อว่าเพี้ยไก่แจ้หรือเพี้ยไก่ฟ้าถ้าลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยจะมีสีน้ำตาลบนเขียวขนาดประมาณ5มิลิเมตรและมีอายุได้นานถึง6เดือนตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเพี้ยไก่แจ้ จะดูดกินน้ําเลี้ยงจากใบอ่อนของทุเรียนทําความเสียหายให้กับต้นทุเรียนอย่างมากทาให้ใบอ่อนเป็นจุดสีเหลืองและไม่เจริญเติบโตหากมีการระบาดมากจะทําให้ใบทุเรียนหงิกงอและถ้าเพี้ยไก่แจ้เข้าทําลายในช่วงที่ใบอ่อนยังเล็กมากและใบยังไม่คลี่ออกจะทําให้ใบทุเรียนแห้งและร่วงได้ตัวอ่อนของเพี้ยไก่แจ้มักจะขับสารเหนียวเหนียวสีขาวออกมาปกคลุมบนใบทุเรียนและเกิดเชื้อราตามบริเวณดังกล่าว ในระยะตัวอ่อนของเพี้ยไก่แจ้ทำความเสียหายให้ใบอ่อนทุเรียนดอกอ่อนและผลอ่อนทุเรียนมากที่สุดการกำจัดเพี้ยไก่แจ้ทุเรียนนั้นสามารถทำได้โดยใช้ศัตรูทางธรรมชาติของเพี้ยไก่แจ้ทุเรียนเพื่อควบคุมปริมาณได้แก่ต่อด้วงเต่าปีกลายหยักด่วงเต่าสีเข้มด้วงเต่าลายสมอแมลงปีกสและแมงมุมชนิดต่างๆเพี้ยไก่แจ้ มักจะเข้าทำลายที่ใบอ่อนดังนั้นถ้าเราทำทุเรียนแตกใบอ่อนพร้อมๆกันจะทำให้ช่วงเวลาการทำลายของเพี้ยไก่แจ้มีระยะที่สั้นลงและความเสียหายลดลงดังนั้นเราสามารถกระตุ้นการแตกใบอ่อนของทุเรียนให้แตกใบอ่อนพร้อมๆกันโดยการใช้ยูเรีย40-0-0พ่นทางใบในอัตรา200กรัมต่อน้ำ20ลิตรต่อต้นซึ่งการแตกใบอ่อนสามารถทำให้เกิดได้ ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมหลังการตัดแต่งครั้งที่1ส่วนการแตกใบอ่อนครั้งที่2นั้นจะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนหลังการตัดแต่งครั้งที่2เกษตรกรควรสำรวจตรวจยอดอ่อนและใบอ่อนของทุเรียนถ้าพบเพี้ยไก่แจ้ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลืองรอเอาตัวเต็มวัยมาทำลายหรือฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนทุเรียนที่คลี่แล้วเพื่อลดปริมาณเพี้ยไก่แจ้ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรงและมีความจําเป็นต้องใช้สารกําจัดแมลงควรใช้สารกําจัดแมลงต่างกลุ่มคนสลับกันเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาเช่นไดโนทีฟูรนอัตรา50-100กรัมหรือกิมาเมกดีนเบนโซเอตอัตรา100-200ซีซีสลับกับพิโฟนิลอัตรา100-200ซีซีทุกอัตราแนะนําให้ผสมกับน้ํา200ลิตรค่ะ าการแบบนี้เพรียหอยแน่ค่ะถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านไหนนะคะยังไม่ได้กําจัดเพรียหอยที่พบในสวนวันนี้ค่ะเราก็มีคําแนะนําดีๆมาฝากกันด้วยนะคะชมคลิปนี้จบแล้วก็รีบไปกําจัดกันได้เลยค่ะเพรียหอยเป็นมแมลงศัตรูทุเรียนอีกชนิดหนึ่งที่สามารถเข้าทําลายทาั้งกิ่งใบและผลทุเรียนโดยการดูดกินน้ําเลี้ยงทำให้ใบทุเรียนมีรูปร่างผิดปกติใบสีเหลืองซีดแห้ง กิ่งและผลบิดเบี้ยวมีรูปร่างผิดปกติและกิ่งทุเรียนแห้งตายได้เพี้อหอยเป็นแมลงขนาดเล็กที่สามารถหลบซ่อนตามซอกของหนามทุเรียนได้เพี้อหอยนั้นมีหลายชนิดเช่นเพี้ยหอยเกรดทุเรียนเพี้ยหอยทุเรียนรัสเซลเพี้ยหอยเปลือกไม้การป้องกันกําจัดนั้นสามารถเริ่มทําได้ตั้งแต่การวางแผนปลูกทุเรียนไปจนถึงทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิตโดยมีวิธีการดังนี้ ขั้นตอนการเลือกใช้ต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ให้คัดเลือกกิ่งพันธุ์ที่ปราศจากเพรียหอยโดยให้ดูตามซอกใบหนามกิ่งตากรีบเลี้ยงและยอดอ่อนซึ่งมักเป็นแหล่งหลบซ่อนของเพรียหอยใช้ศัตรูธรรมชาติของเพรียหอยช่วยควบคุมเพรียหอยเช่นร่วงเต่าลายมแมลงปีกสายสีเขียวมวนตัวห้อมแมงมุมและแตนเบียนชนิดต่างๆมันสำรวจแปลงปลูกทุเรียน ถ้าหากเริ่มพบการระบาดของเพี้ยหอยให้เด็ดใบหรือตัดแต่งกิ่งและยอดที่พบเพี้ยหอยแล้วนำไปเผาทำลายทิ้งรวมถึงกำจัดวัชพืชและพืชอื่นๆที่เป็นแหล่งอาศัยของเพี้ยหอยในกรณีที่ตรวจพบการระบาดในระยะเริ่มต้นเราสามารถใช้ปิโตรเลียมออยอัตรา500-100ซีซีต่อน้ำ200ลิตรพ่นกำจัดเพี้ยหอยได้อย่างปลอดภัยส่วนถ้าหากเพี้ยหอยระบาดรุนแรง เราอาจจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลงโดยควรมีการสลับกลุ่มสารเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาของเพีียหอยเช่นอิมิดาโครพิดอัตรา50กรัมหรือไดโนทีฟูเรนอัตรา200กรัมหรือกูพโพทีโฟเรนอัตรา2 0 0ซีซี cc ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำา2 0 0ลิตรสำหรับเพีียหอยในระยะตัวอ่อนนั้นเราสามารถใช้พิริมิฟอสเมทิน อัตรา 300-400cc ถึงต่อน้ำ200ลิตรใช้ร่วมกับปิโตรเลียมออยอัตรา 200cc ปล่อยทิ้งไว้ไม่ดีแน่ๆกับโรครากเน่าคนเน่าค่ะสัปดาห์นี้ในช่วงนี้ใครที่กำลังเจอกับโรครากเน่าคนเน่าอยู่และยังไม่ได้ดูแลรักษาอย่างถูกวิธีต้องระวังให้ดีนะคะรายการของเราเลยเตรียมคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยค่ะถ้าเป็นแล้วก็หายได้เหมือนกันค่ะ โรครากเน่าโคนเนา่าโรครากเน่าโคนเนา่าเกิดจากเชื้อรามักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุกและความชื้นค่อนข้างสูงเกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณโคนต้นทุเรียนรากหรือใบทุเรียนหรืออาจจะติดไปที่ผลของทุเรียนหากพบอาการรากเน่าโคนเนา่าบริเวณโคนต้นให้ถากหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรคอ,ออกไปให้หมดจนถึงเนื้อไม้โดยใช้มีดขวานหรือสิวจากนั้นทารอยแผลด้วยเมนโคนเซต ร่วมกับวาลลิฟินาเลตอัตรา200กรัมผสมน้ำ1ลิตรหรือเมทาเล็กซิลอัตรา100กรัมผสมน้ำ1ลิตรทาบริเวณแผลที่เป็นโรคหลังจากนั้นอีกประมาณ15วันให้ตรวจด,ดูแผลที่ทาไว้หากยังมีลักษณะฉ่ำน้ำให้ทำซ้ำอีกครั้งจนกว่าแผลจะแห้งหรืออาจจะใช้เมนโคเซร่วมกับวาลิฟินาเลตอัตรา200กรัมผสมน้ำ2-3ลิตรพ่นบริเวณแผลก็ได้ค่ะ สำหรับการป้องกันโรครักเน่าคนเน่าโดยการฉีดสารฟอสฟอรัสแอซิดเข้าลำต้นให้ผสมกับน้ำหรือใช้ฟ o สฟอริกแอซิด 10cc ต่อน้ำ 10cc ใส่กระบอกฉีดยาขนาดความจุประมาณ 50cc และปฏิบัติดังน,นี้ค่ะขั้นตอนที่1ใช้สว่านจเจาะเปลือกลำต้นให้สูงจากพื้นดิน ประมาณ30-60เซนติเมตรเจาะเป็นมุมเฉียงลงเล็กน้อยให้ลึกประมาณ1.5-2นิ้วขนาดของรูเจาะต้องพอดีกับปลายกระบอกฉีดขั้นตอนที่2นํนำกระบอกฉีดยาอัดฉีดน้ำยาเข้าไปในลำต้นจนหมดระวังอย่าให้น้ำไหลซึมออกมาภายนอกหลังจากนั้นใช้ปูนแดงอุดที่รอยเจาะปริมาณน้ำยาที่ใช้ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นรอบวงของลำต้นทุเรียนโดยถ้าเป็นทุเรียนที่มีอายุ7-8ปีไปแล้วให้ใช้น้ำยา ประมาณ1กระบอกฉีดยาหลังจากการฉีดฟอสฟอริกแอซิดไปแล้วประมาณ1-2เดือนอาการเน่าของเกลอดทุเรียนจะค่อยๆแห้งลงโดยสังเกตแผลที่เน่าจะเริ่มแตกระแหงในกรณีที่ต้นเป็นโรคคุนแรงมากๆอาจจะใช้วิธีอัดสารเคมีเข้าลำต้นร่วมกับการทาแผลที่ลำต้นหรือโคนจะช่วยให้โรคหายได้เร็วขึ้นค่ะวันนี้คุณกำลังเจอโรคใบจุดสารายกันอยู่หรือเปล่าคะไม่เป็นไรคะ่ะ พบได้เจอได้ก็หายได้เหมือนกันค่ะ้าได้ฟังคำแนะนำดีๆจากที่ทางรายการได้เตรียมไว้ค่ะโรคใบจุดสาหร่ายเรามักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุกและอากาศมีความชื้นค่อนข้างสูงสามารถพบได้ทั้งบนกิ่งและบนใบของต้นทุเรียนการป้องกันกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายนั้นควรตัดแต่งกิ่งทุเรียนที่เป็นกิ่งแห้งกิ่งที่เป็นโรคหรือกิ่งกระโดงซึ่งมีลักษณะกิ่งชี้ขึ้นฟ้าเพื่อลดความชืน้น ที่เป็นสาเหตุสําคัญของโรคที่เกี่ยวกับเชื้อราทําให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้าไปถึงในพุ่มใบช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อราโรคใบจุดสาหร่ายเมื่อตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคใบจุดสาหร่ายออกแล้วต้องนําออกไปเผานอกแปลงปลูกทุเรียนเพื่อกําจัดโรคใบจุดสาหร่ายในสวนทุเรียนให้หมดไปสําหรับการกําจัดเชื้อราโรคใบจุดสาหร่ายนั้นเกษตรกรสามารถใช้ยากําจัดเชื้อราได้เช่นคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อัตรา 200-300กรัมหรือ Copper o x y c h l o r i d e อัตรา300-400กรัมโดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ200ลิตรฉีดพ่นทุก5-7วันในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรงและฉีดพ่นทุก7-10วันในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ ในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเข้าไปสํารวจต้นทุเรียนแล้วเจอกับโรคราสีชมพูแต่ไม่รู้ว่าต้องป้องกันหรือว่ากําจัดอย่างไรเพื่อไม่ให้ลุกลามวันนี้ค่ะทางรายการของเราก็มีคําแนะนําดีๆมาฝากกันด้วยนะคะสําหรับการกําจัดเชื้อราโรคราสีชมพูนั้นชาวสวนสามารถใช้ยากําจัดเชื้อราได้เช่นคาเบนเดาซิมอัตรา2 0 0ถึง300ซีซีหรือเมนโคเซปอัตรา500กรัม หรือ Copper Hydroxide อ,อ,อ,อัตรา200-300กรัมหรือ Copper o x y c h o r i d e อัตรา300-500กรัมหรือ m e n k o c e p ร่วมกับ v a l i p h y n l a t e อัตรา300-500กรัมหรือ Pocoras อ,อัตรา100 cc หรือ Asoxyptobin อัตรา100-200 cc หรือ Dipinoconazole โโโโอัตรา200-300 cc โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ200ลิตรฉีดพ่นทุก5-7วันในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรงและฉีดพ่นทุก7-10วันในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะได้เทคนิคและความรู้ดีๆจากรายการกันไปแล้วนะคะพี่พ่เกษตรกรภาคเหนือไม่ว่าจะปลูกทุเรียนสายพันุ์หนักหรือว่าสายพันธุ์เบาก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะคะผลผลิตจะได้มีคุณภาพและมีราคาที่ดีต่อไปค่ะ